สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับพีชเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถกระบะ สี่ ประตูของ Toyota นะครับ นะผมจะเน้นแต่เฉพาะ Toyota ก่อนเลยนะครับ เป็นตัว Revo นะครับ นะตั้งแต่ปี ไล่มาตั้งแต่ปี สิบห้า สิบหก จนถึงปี สิบเก้า เลยนะครับ นะจริงๆผมมี สี่ ประตูตัวปี ยี่สิบ ด้วยแหละนะครับ แต่วันนี้ผมจะอัปเดตไอ้ตัว โฉม โฉมแรกก่อนนะครับโฉมแรกมาจนถึงโฉมที่สอง นะ อัปเดต สี่ ประตูทั้งนั้นเลยนะครับนะ แต่ผมไม่ได้เรียงให้นะครับว่า ตั้งแต่ปีไหนเป็นปีไหนเนี่ยผมจะไล่ดูทีละคันให้ดูก่อนนะครับ เพื่ออัปเดตคร่าวๆก่อนนะครับ บางคันก็โดนจองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคันไหนติดจอง นะ แต่ก็ยังมีให้เลือกหลายคันนะครับสวยๆราคาใกล้เคียงกัน นะครับ ต้องเริ่มตั้งแต่ ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผลิตปี หนึ่งเจ็ดจุดสิบแปด มกรานะครับ หน้า บางคนอาจจะบอกว่าหน้านี้มันปี สิบแปด นะ ปี สิบเจ็ด ไม่มีนะครับ แต่รถคันนี้มันผลิตปี สิบเจ็ด นะครับ นะ ปีผลิตที่ สิบเจ็ด แล้วก็จดทะเบียนปี สิบแปด ก็ได้หน้ารอแล้วนะครับ ตัวนี้ นะ เปิดราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สองจุดแปด ออโต้นะครับ เป็นตัว G นะ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ออปชั่นค่อนข้างครบแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเป็นในเรื่องของความปลอดภัยด้านในก็ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะครับ คันนี้ปี หนึ่งเจ็ดจุดสิบแปด ไมล์แค่ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน โล เปิดราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าถูกลงเยอะนะครับ นะ เปิดตัวป้ายแดงราคา แตะล้านนะครับ มาวันนี้สภาพสวยๆ ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ นะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ออโต้ นะครับ ออปชั่นค่อนข้างที่จะลงตัวครบครัน เกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ล็อตนี้ผมมีอยู่ ห้า คัน นะครับ เดี๋ยวไล่กันไปทีละคันเลยนะครับ นะ สามารถจัดได้ล้นๆนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เงินดาวน์ สามารถ ดาวเริ่มต้น ศูนย์บาทนะ นะครับ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกนะครับ มีเครดิตขอดอกเบี้ยพิเศษได้ นะ คันแรกนะครับ สี่ประตูสวยๆนะอัปเดตกันให้ดูนะครับ ปี หนึ่งเจ็ดจุดสิบแปด นะ สองจุดแปด จี นะครับ ยังว่างอยู่ คันที่สองนะครับ สองจุดสี่ อี พัด ตัวนี้ติดจองแล้วติด ตั้งพวกชุดแต่งนะครับนะรวมไปถึง แคริบอยแบบ top up <coughs> นะครับแบบ pop up แบบ top up นั่นแหละมาให้นะครับ ชุดแต่งครบครันตัวนี้ ติดจองไปแล้วนะครับนะผมเคยทำรีวิวไปแล้ว นะ อีกคันหนึ่งนะครับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นี่ล็อตนี้เหมือนกันนะครับ สี่ เจ็ดกกห้าสองเจ็ดแปด อันนี้ก็ สองจุดแปด ออโต้เหมือนกัน ออปชั่นเหมือนคันแรกที่ผมนำเสนอไป นะครับ ความสวยความงาม ไม่แพ้กันนะครับ ความสวยความงามไม่แพ้กันนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ไม่แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ นะ สวยๆ นะครับ ไม่ต่างกันหลักหมื่นเดียวนะนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นคันหนึ่งนะครับ สองจุดแปด เหมือนกันนะ ออโต้เหมือนกันนะครับ ราคาเดียวกัน สี่ประตูเยอะนะครับตอนนี้นะครับ นะ ในเรื่องของออปชันในเรื่องของความสวยความงาม อยู่ที่เราแล้วจะเลือกแบบไหนนะ อยู่ที่เราจะชอบแบบไหนนะครับ มาทดลองขับได้ทุกคันนะ ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมออกได้ไหม ต่างจังหวัดนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะ นะครับ สามารถโอนจองล็อกรถได้นะครับ โทรมาเข้ามาสอบถามหมายเลขบัญชีของ บริษัทได้เลย นะครับ รถทุกคันสามารถจัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์กันได้เลย นะครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับ มีรับประกันมีโปรโมชั่นนะครับ นะให้มากมาย นะครับ ต่างจังหวัดโอนจองล็อกรถได้ อีกคันถัดมานะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ Rocco นะครับ เป็นตัว Rocco ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดา นะครับ ตัว Rocco นี่ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นตัวชุดแต่งพิเศษนะครับ ตกแต่ง Rocco มาเลย ไหมนะครับ ในเรื่องของความหล่อ ความเพียบพร้อมนะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ อันนี้เขาหล่ออยู่แล้วนะ ตัวตกแต่งพิเศษนะครับ ออปชั่นก็เนี่ยมีกล้องมีอะไรนะ ยางแม็กใช้ได้ยาวๆนะครับ สภาพโดยรวมเกือบเต็มร้อยปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะนะครับ ไม่แค่หลักประมาณหมื่นกว่านะครับ ไม่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้นะครับ นี่ออปชันด้านในตัว สองจุดสี่ เมนวลนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ เบาะไฟฟ้า ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็ลุยได้นะครับนะขับสนุกด้วยเดินทางไกลก็สนุกนะครับนะขับท่องเที่ยว ขับลุยนะความประหยัดก็มีนะครับ ความทนทานก็ดี การดูแลบำรุงรักษาการ maintenance ก็ถูกกว่าเกียร์ออโต้นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นกลุ่มผู้ใช้รถประมาณเกียร์ธรรมดานี้อยู่ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับนะอีกคันที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็น Rocco เหมือนกันนะครับนะ Rocco สีเทานะบางคนอาจจะไม่ชอบสีขาวนะครับ อาจจะไม่ชอบสีดำมาดูสีเทากลางๆนะครับหล่อไปอีกแบบหนึ่งหล่ออีกสไตล์หนึ่งนะครับนะไหนนะครับ ตัวนี้ก็ สองจุดสี่ เกียร์เมนวลนะครับนะตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะครับ ไมล์สองหมื่นกว่านะ ไมล์สองหมื่นกว่านะครับ ถ้าจะบอกว่า Rocco ของผมเนี่ยอยู่ใน warranty ศูนย์เลยนะสีขาวนะครับนะปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ใน warranty ศูนย์นะนะครับตัวนี้ปี สิบแปด ไมล์สองหมื่นก็ยังติด warranty ศูนย์อยู่นะนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับนะสำหรับตัว Rocco แทบจะบอกว่าไร้ตำหนิเลยแหละนะครับนะเป็นรถมือสองที่สมบูรณ์แบบมากนะครับนะราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคา สีขาว เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะสีขาวมุก เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อันนี้นะครับ ไม่หมื่นเจ็ดนะปี สิบเก้า วารันตีศูนย์เหลือนะครับ ส่วนสีเทาปี สิบแปด นะครับ ไม่สองหมื่นสาม ราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับ วารันตีศูนย์ก็ยังติดอยู่นะแต่เหลือน้อยกว่าตัวสีขาวนะ ราคาก็ถูกลงมาอีกประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ คนละปีนะ มาดูอีกคันถัดมานะครับ คันนี้ เป็นตัว สองจุดสี่ จี Auto นะครับ คนที่ชอบขับเกียร์อัตโนมัตินะอาจจะใช้ในเมืองซะส่วนใหญ่ หรือว่า ใช้แบบ ขับสบายๆนะเกียร์ออโต้ง่ายๆนะครับ เน้นการใช้งาน เดินทางแบบในเมืองซะนะครับรถติดๆก็ไม่ต้องเหนื่อย ก็มาหันมาเล่นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะปี สองพันสิบเจ็ด นี่จะหน้าแบบนี้ได้หลายคน จะจำเลยว่าตัวนี้ สิบเจ็ด แน่นอนนะครับนะก็เป็นรีโวตัวแรก อันนี้เป็นตัว G Option ครบ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะครับนะ ซีซี สองจุดสี่ นั่นแหละนะครับ ไมล์แสนหก ไมล์แสนหกปี สิบเจ็ด ราคาเปิด เพียงแค่ ห้าเก้าเก้า นะครับ นะห้าเก้าเก้า เองนะนะครับสำหรับตัวนี้ สี่ ประตูนะนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เดิมมากเลยตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเดิม ทุกจุดเลย นะ นะครับ ซอกนอกซอกในเนี่ยสุดๆเลยคันนี้นะครับ เป็นรถที่แบบ สมบูรณ์แบบมากนะครับ เข้ามาลองขับมาทดลองขับกันได้นะ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ คันนี้นะครับ เป็นตัว G นะนะครับออปชั่นตัว G นี่ก็ตัวท็อปนะ นะครับ และเป็นสีที่แบบเป็นสีมาตรฐานด้วยแหละนะครับ นะ สีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โอนจองล็อกรถมาได้เลย ตัวหายากด้วยนะครับ นะเป็นตัว เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ จี ไมล์แสนหกกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นะ อ่ามาดูอีกคันหนึ่ง ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็นตัว E อีกแล้วนะ ออปชันตัว E นี่เป็นตัวขายดี ต้องบอกว่าตัว E นี่แหละเป็นตัวขายดีนะครับ ตัวกลางเขาเรียกนะครับ ออปชันเนี่ย มองข้างนอกแทบไม่รู้เลยนะครับ นอกจากมองข้างหลังนะครับ มีแบต แต่ถ้า เอาตัวแบตติ๊กเกอร์ออกนี่จบเลยนะครับ มองเป็นตัว G ไปเลย นะ นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะนะครับ นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า วารันตีศูนย์ยังเหลือไม่แค่ หกหมื่นสามพัน นะครับ เปิดราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่ มาดูภายใน ปีหนึ่งเก้า ไมล์หกหมื่นนะครับ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะ หกหกเก้า นะครับ ตัว E Plus นะ ในออปชั่นมีกล้องมีจอหลังนะครับ นะ เบาะผ้าแอร์เมนวลนะ สีเทาดูแลก็ง่ายนะครับ อยู่ระหว่างกลางๆนะครับ ไม่ดำมาก ไม่มืดมากนะครับ ดอกยางยังเกือบ เต็มร้อยนะครับ ปีหนึ่งเก้านี่แหละนะครับ นะ เป็นตัว E นะนะครับ นี่มีกล้องนะครับ หกหกเก้า อ่า หกหกเก้า นะครับ ปีหนึ่งเก้า วารันตีศูนย์ยังเหลือ นะครับ อีกคันสุดท้ายแล้วกันนะ ดูมายาวแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีหนึ่งหก นะครับนะหน้านี้จะอยู่หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ ปลายหนึ่งเจ็ด นะ หน้านี้ นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด รีโวตัวแรก ตัวนี้ก็เป็นตัว E Plus นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แค่ หกหมื่น นะครับ นะ ไม่แค่ หกหมื่น ดอกยาง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ใช้ได้อีกหลายโลนะครับ นะ ให้ดูภายในกัน เกียร์เมนวล หก สปีด นะครับ เป็นเกียร์เมนวล หก สปีดแล้วนะ นะครับ เบาะผ้า คุณภาพสูงนะครับ สีออก ชาเขียวนะ นี่ ภายนอกกิ๊บเลย ภายในก็ยังมีกลิ่นอายความใหม่อยู่ เห็นไหม สวยๆนะครับ นะ แต่ละคันที่นำมาเสนอ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสอง เอง การใช้งานเพียงพอแน่นอนนะครับ ออปชั่นต่างๆ การใช้งานประมาณนี้แหละนะครับ เครื่องยนต์ดี ตัวถังดีนะครับ บอดี้เดิมๆ นะ สภาพโอเคมากนะครับ แต่ละคัน นะ ใครสนใจคันไหนนะครับ หมายเลขทะเบียนอะไร โทรมาสอบถามหรือพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะ วันนี้ผมอัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ นี่คือบางส่วนในบางส่วนนะครับ จริงๆเรามีรถเยอะมาก นะ วันนี้ก็ ฝากเบอร์ติดต่อไว้ก็แล้วกันนะครับเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่สนใจ ในคลิปนี้นะครับ นะเบอร์เดียวนะครับเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับพีทยินดีบริการนะครับต้องบอกว่ารถทุกคันนะครับ จัดได้ยอดล้นๆนะครับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการใช้เงินออกรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในค่านู่นค่านี่ค่าต่างๆนะครับ สามารถจัดเกินจัดเต็มได้นะครับ โทรมาสอบถามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ